รอ รับลูกนะครับกำลัง ซ้อมเรือใบในทะเลนะครับ ก็ เรามาคุยกันนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายนะครับ จะสังเกตได้ว่า คนที่ทำธุรกิจเครือข่าย จะเป็นวัยรุ่นหรือว่าเด็กๆเนี่ย จะไม่ค่อยเยอะนะครับ จะเป็นคนอายุมากนะซะเยอะ ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะว่า คนที่ผ่านชีวิต มายาวนานเนี่ยเขาได้ เคยผ่านงานหนักๆมาเยอะแล้วนะครับ แล้ว เขาค้นพบว่าธุรกิจเครือข่ายนี่แหละที่ ที่มันสร้างเงินสร้างรายได้ได้เร็วนะครับ โดยถ้าโชคดีได้ทีมงานที่ เข้าที่เข้าทางเนี่ยสายงานจะโตไปอย่างรวดเร็ว ก็มีโอกาสที่จะ ได้เงินได้ทอง ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ สบายนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่ทำเครือข่ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนมีอายุสักนิดหนึ่งเรียกว่ามีประสบการณ์ชีวิตพอสมควรนะครับ แต่ทำไมวัยรุ่นไม่ค่อยมาก็มีนะครับ วัยรุ่นยุคใหม่ๆก็มีบ้างที่มาทำเครือข่ายก็ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไปหาประสบการณ์ชีวิต ไปลองทดลองทำอะไรที่มันไม่ต้องอาศัยคนอื่น ไม่ต้องง้อคนอื่นนะครับ การทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย บางทีอาจจะต้องพูดกับคนแล้วก็ต้องจูงใจคนบางทีก็เป็นเรื่องลำบากนะครับ ที่จะพูดแล้ว ให้คนมาคล้อยตามมันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ มันจะต้องมีหลักการเหตุผลต่างๆ ที่จะต้องเป็นทักษะเฉพาะตัวของแต่ละคน ซึ่งจะต้องอาศัยการฝึกฝน พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่คนคนหนึ่งจะพูดแล้วให้คนเชื่อนะครับ ต้องอาศัยประสบการณ์ อาศัย การสั่งสม คุณงามความดีมาพอสมควรนะครับ ดังนั้น คนจึงน้อยคนหรือว่าหลายคนก็ไม่ชอบที่จะไป ชวนคนหรืออะไร เพราะว่าอาจจะเกิด ผลกระทบต่างๆในสังคมนะครับ แต่ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่กำลังโฟกัส ธุรกิจเครือข่ายอยู่เนี่ย บางคนเนี่ยอยู่กับเครือข่ายมาตลอดทั้งชีวิตนะครับ อาจจะหลายบริษัทด้วย แต่เขาก็มีรายได้ มีบ้านมีรถใช้สอยตาม ตามปกติเหมือนคนทั่วไปที่ทำอาชีพ ทั่วๆไปนะครับ มันผมว่ามันอยู่ที่ ความพอใจของคนคนนั้นว่าจะเลือกชีวิตแบบไหน ถ้า คิดว่าเราใช้เวลาไม่มากนัก แต่สามารถที่จะสร้างรายได้ประจำเกิดขึ้น ผมว่าเครือข่ายก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเราก็พูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆ ไม่ ไม่ได้พูดเรื่องใหม่ ก็เรื่องเดิมๆที่เราพูดอยู่ทุกวัน มันก็จะเกิดความชำนาญคล่องแคล่วนะครับ ถ่ายทอดออกไปให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน แล้วก็ทำแบบเดียวกัน รายได้ก็จะมากขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่เป็นภาระในการที่จะดูแลเหมือนกิจการอื่นๆ ซึ่งผมก็เคยทำมาแล้วนะ ขยายร้านนวดไป แปดเก้า ล้าน สิบ ล้าน สุดท้ายภาระที่ต้องดูแลมันตามเป็นเงาไปด้วย ผมก็เลยคิดว่าการทำธุรกิจเครือข่ายก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำแบบสบายๆนะครับ ก็สามารถที่จะมีรายได้เกิดขึ้นนะครับ ในช่วงโควิด สิบเก้า ผมปิดร้านนวดไป ผมก็มีรายได้จากเครือข่ายทุกสัปดาห์นะครับ ก็อยากจะแชร์ให้ ให้ทุกๆท่านได้ ได้รับฟังถึงแนวคิด และก็ความคิดที่เป็นบวกกับระบบเครือข่าย ทำให้ผม ยังยืนหยัด และก็ยังเดินหน้าต่อไปนะครับ วันนี้คงจะพอแค่นี้ก่อน หวังว่าทุกท่านคงจะร่วมเดินทางไปด้วยกัน แล้วก็มีแนวความคิดที่เป็นบวก แล้วก็ขยายเครือข่ายแนวร่วมออกไป ให้ทุกคนหันมาเข้าใจแนวทางเดียวกัน แล้วร่วมกันทำในสิ่งคล้ายๆกัน มันจะเกิดพลังอย่างมากมาย แล้วก็ไม่ ไม่หนักแรงเรานะครับ แล้วเมื่อทีมงานเรามากขึ้น เราจะมีเวลาที่จะพักผ่อนที่จะออกกำลังกายได้ อย่างไม่ต้องห่วงและกังวลในงานต่างๆเลยนะครับ เพราะระบบเครือข่ายนั้นมีระบบทำให้เรา เรามีหน้าที่ทำการตลาดแล้วก็บอกต่อเท่านั้นเองนะครับ แล้วระบบจะจัดการให้เราทั้งหมดไม่ต้องกังวลเรื่องใดๆ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ